ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน ถ้าชีวิตเราอยู่ท่ามกลางหนามอันแหลมคมเนาะ อย่างเช่น background ของอาตมาเนี่ยนะ เออเป็นหนามอันแหลมคมอ่ะดูแหลมๆนะจากเจ้าต้นนี้อาตมาก็ไม่รู้ว่ามันชื่อต้นอะไรนะใครรู้ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกให้ที ถ้าเรานั่นอยู่กับความที่แหลมคม แหลมคมหมายถึงว่าความที่จะต้องมีอะไรที่มันคอยทิ่มแทงใจเราอยู่ตลอดเวลานะจากคำพูดของคนอื่นก็ดีนะจากความคิดจากการกระทำที่เขามาทิ่มแทงเราก็ดีเราจะไปเห็นในคอมเมนต์เราจะไปเห็นใน โลกโซเชียล หรือจะไปเห็นบนโลกห้องทำงานก็ดีเราเห็นหลายๆที่ก็ดีที่มาทิ่มแทงใจเราแล้วเนี่ย มันก็ทุกข์ทรมานแต่ทีนี้เราจะทำอย่างไรล่ะนะให้เราอยู่กับโลกใบนี้ให้ได้อยู่ในโลกโซเชียลอยู่ในโลกของความจริงอยู่ในโลกบนท้องถนนอยู่ในโลกของการทำงานให้ได้ไม่ให้มาทิ่มแทงใจเราก็ต้องทำใจให้แข็งแกร่งทำใจให้เป็นเหมือนกับหลุมหลบภัยก็ดีนะคอยกันไม่ให้อะไรมันมากระแทกเราได้ ระเบิดจะมาลงหรืออะไรจะมาทำร้ายหรืออะไรจะมาทิ่มแทงก็ทำให้ใจมันเป็นเกราะที่แข็งแกร่งขึ้น ฝึกใจให้แข็งแกร่งฝึกใจเริ่มจากการตั้งมั่นของใจ ตั้งมั่นของใจคือการที่นึกพุทโธลงไปในใจนึกพุทโธนึกพุทโธนึกพุทโธความคิดความอะไรที่มันแหลมๆเข้ามาทิ่มแทงใจก็พุทโธสู้เข้าไป เมื่อเราสู้กับสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ใจเรานั้นมีความตั้งมั่น แข็งแกร่งอะไรมาทิ่มอะไรมันแทงเราจะเริ่มรู้สึกว่าใจเรานั้นมีความแข็งแกร่งและตั้งมั่นได้อย่างดี มันจะกลายเป็นเกราะทันทีจากการที่ใจมีความตั้งมั่นดังนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างมากญาติโยมอย่าปล่อยให้ความทุกข์ทรมานมันทิ่มแทงใจเราอยู่อย่างนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่ามันมีความทุกข์เกิดขึ้นเราจงเรียนรู้ และจงยับยั้งอย่าให้มันเกิดขึ้นจัดการแก้ไขปัญหาโดยการตั้งต้นด้วยใจที่มีความแข็งแกร่งนั่นเองมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะโยมนะอย่าให้แหลมแหลมอย่าให้อะไรร้ายมาทิ่มแทงใจแต่จงทำใจให้มีความแหลมคมก็คือเกิดปัญญาขึ้นจากการทำสมาธิ แหลมเนี่ยแหละปัญญาแหลมแหลมเนี่ยแหละจะทิ่มแทงหมายความว่าไม่ได้ไปทำร้ายแต่จะคอยทิ่มแทงแก้ไขปัญหาต่างๆให้มันรุร่วงให้มันไม่มาทิ่มให้มันไม่มันแทงให้ผ่านสิ่งที่มันแหลมคมไปได้สมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร